แต่ไอกระป๋องนี่มันไม่กระเด็นคืออะไรวะ ยิงขาโต๊ะไม่หักคืออะไร เฮ้ยเหี้ยมีคนยิงโอ้ ไอเหี้ยไอเหี้ยไอยิงหนู
แล้วเหรอ
มันตามผมมาบ้านจอนตะ
<laughs> กำลังไป กำลังไปหา
ตายแล้วผมตายแล้วมันตามผมมาบ้านจอนน่ะ
บ้านจอด อ๋อที่มันเดิน
นี่
ไม่เนี่ยอันนี้มันแคมป์ใครวะ
โอ้ยมันจะตายแล้ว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 มึงเจอกูไอสัตว์มึงจะตายแล้วกูเห็นเลือดมึง ไอสัตว์นี่มึงจะตายแล้วดิ ขอยิงกระบาลปืนผมไม่แม่นว่ะ
บ้านจอนอยู่ตรงไหน ลืมไปแล้ว
โอ้โอ้ปืน มึง คือ ลูกโม่มึงใส่สักพันนัดไม่ได้วะไอสัตว์เอ้ย มันน้อยอ่ะไอเหี้ย7
ลูกโม่ใส่
นัดนี่คือ อะไรไอเหี้ยนั่นก็ถือปืนคู่ มึงรอเลงกูอยู่เหรอไอสัตว์
มันต้องโปร เอานี่ไม่ใช่บ้านจอนนี่นี่บ้านใคร
ไอเหี้ยคราวนี้แม่งใช้ไรเฟิล ไอเหี้ยมึงแน่จริงมึงลูกโม่ คนละกระบอกกับกูดิไอสัตว์ โอ้โหสไนไอเหี้ยแม่ง
เราต้องรุมฆ่า ต้องรุมฆ่า
มึงสไนเหรอไอสัตว์มันมีสไนอ่ะ ไอเหี้ยเนี่ย
ด้านในนะเปิดเดดไอด้วย
มันมีสไนอ่ะเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวผมยิงล่อมันพี่ตะเล่นหลังแม่งดิ เล่นหลังผมรู้สึกหมั่นไส้แม่งละ
อันนี้ใช่ป่ะใช่เจดป่ะที่วิ่งมาอยู่เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
อ๋ออะไรเฮียนั่นมันอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยนั่นสไนมีสไน
มันอยู่ไหนอ่ะ
<laughs> โดน มันอยู่บนเขา <laughs> โดน
อยู่บนเขาด้วยเหรอ
หลบมันไม่ได้หรอก ตำแหน่งผมมันบอกว่ามันอยู่ตรง ข้ามแม่น้ำไปอยู่ ข้ามแม่น้ำจะเห็นแนวไหมเห็นแนวจะเห็นแนวน้ำไหม
เห็นใช่เห็น
เออ เลยแนวน้ำไปอยู่นิดนึงมันนิ่งเลยแสดงว่ามันเล็งเราอยู่
เลย
ใช่
เลยแมวน้ำอ๋อเห็นละเห็นละเห็นข้างบนละ
เห็นมาแล้วใช่ไหม
เห็นละเห็น ละ เห็นนู้น
ยิง
ยิงไม่ได้มันไกลเกินเราไม่ใช่มันไม่ใช่สไนเลย ยิงแม่งเลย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 โอ้
คืออะไรตายไหม
ตายดิ
ไอ้เหี้ยมันยิงทันได้ไงผม
มันโปรป่ะ
ก็เห็นมันเดินอยู่เฉยๆอะ
มันใช้เดดไอยิง
เหรอ
มีเดดไอล็อกหัวด้วยไอ้เหี้ย พอละ
ไปไปรีดนม
เฮ้ยไปรีบ ไปเราอ่ะไปได้แล้ว
แม่ง
ไอตัวข้างหน้าตาย ไอตัวข้างหน้าตาย
กระสุนหมดละ ไม่เหลือจากนั้นเลย
กระโดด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 
กระโดดกดไม่ติดกดไม่ติดขอใหม่อีกที เฮ้ยสองแรงมา ตามไม่ทัน
เฮ้ยเบรกบ้างเฮ้ย
<laughs> ไม่ทัน เบรกไม่อยู่ใครยิงอะไรวะ
ดีได้
ใครยิงอะไรแถวนี้วะเฮ้ย ปงปังปงเปียงอะไรเนี่ย
อู้ หูได้เป็นร้อยเลย ได้เป็นร้อยเลยเจส
ไอ้เหี้ย AI ยิง <laughs> ใครวะไอ้สัตว์ เหี้ย ชนตายเลยเหรอ
This is good, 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 good,
เจสอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
good.
เฮ้ยมันเปิดไมค์ใส่ผม มันพูดว่าอะไรไม่รู้เหมือนมันล้อเลียนผมอะ อ๋อมันดูผมอยู่มันดูผมอยู่ไอสัตว์นี่ไงเนี่ยกูซ้ำศพมึงไงไอสัตว์มึงดูกูใช่ไหมเหี้ยนี่กูซ้ำศพมึงไงเนี่ยกูแทงไงไอสัตว์นี่
God.
แทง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 
Oh my god.
โอ้ my god ไอ้เหี้ยไปบอกโอ้ my god ไอสัตว์โอ้ my god เหรอมึงโอ้ my god
Oh shit.
โอ้ shit เนี่ยกูย่อใส่ด้วยเป็นไงล่ะไอสัตว์เนี่ยกูย่อใส่ด้วย คืออะไรหมาเห่าใครวะ แล้วมันขึ้นสัญลักษณ์อะไรวะเนี่ย มึงเรียกใครก่อน มึงเรียกใครวะมึงเรียกพวกเหรอ กูไม่มีกระสุนยิงมือเนี่ย มึงเรียกใครวะ อ๋อหมาไปไหนอะ
ใครใครใครตรงจุดของข่าวว่าเจดเหรอ
ใช่ใช่มันขึ้นรูปหมาหมามันให้ทำอะไรกับหมา
มันพาไปเอาสมบัติเปล่า
ใช่ไหม
หมาตามหมาไป
ไปดิ เดินเลยลูก และไอ้เฮียที่ผมขี่ม้าชนมันอะมันยังดูผมอยู่เลยเนี่ยตอนเนี้ย
หลับหรือเปล่า
<laughs> และไอ้มีดนี่ถ้าเกิดว่าไม่มีศัตรูไม่มีเฮียอะไรก็ฟันไม่ได้เลยนะอ๋อ
อ๋อนี่ไงผู้หญิงผู้หญิงนอนตายอยู่เนี่ย
เฮ้ยไม่ ถูกงูกัดแน่เลย
จะแบกไปไหน หน้าเขียวแล้ว
หน้าเขียวแล้วเหรอ เฮ้ยซอมบี้ป่ะเดี๋ยวไม่ชันสูตรศพซะหน่อย เอา เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่กูจะวางไว้บนหิน
นึกว่าเผาศพยายก่อน
เดี๋ยวเผาศพยายก่อน
วาง วางลงที่ มันให้ถือไปไหน
นี่มันจะได้เด่นๆจะได้เด่นๆเฮ้ยเดี๋ยว
เผาศพเผา
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยกู
ไอ้เหี้ย
จะกำลังจะถามเลยว่าศพเฮียนี่เป็นใคร
เนี่ย
จำได้ศพตัวเอง
เอาศพนี้ไปด้วย ศพนี้ไปด้วย เอาไปเผาได้ไปเผา ไปไป
เฮ้ย ใช่แฝดผมไหมน่ะ นี่ไงพี่ตะเนี่ยสองโลงพอดีเลย
ที่ไหน คือว่า ของโรงมึงด้วยโรงป้าด้วย
เนี่ย
มาเจอป้าที่ไหนวะเจอป้าที่เจอหมา
นะเก็บเท้านิดนึงเก็บเท้านิดนึง
เจอหมาที่นี่แหละ
เก็บเท้านิดนึงเออยัดเลยสองโลงเลยพี่ตะ
ไม่
เนี่ยไม่ใช่ในโรงเดียวเนี่ยโรงเดียวเนี่ย โรงเดียวเลย ยัดเลยโรงเดียวกันเนี่ย รถไฟมาแล้ว รถไฟ ขึ้นแป๊บนึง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 นะจ้าแป๊บนึงนะจ้า ไอ้เหี้ยไม่มีคนขับ <laughs> ไอ้คนขับไปไหนวะ อ้าว คือมันไม่ไปให้เหรอพี่ตะรถไฟขับไงเนี่ย
จอดแล้วเปล่า
จอดแล้วขับไม่ได้เหรอ กุญแจอยู่ไหน